ยอดผักนะครับพี่น้องยอดผักผู้ใดอยากได้ก็ฟ้าวเข้ามานะครับพี่น้อง ยอดบวบ ยอดบวบผักคะครับพี่น้อง ยอดบวบอือโอ้ยบ่แม่นยอดบวบ <laughs> คนถ่ายก็เว้าไปเรื่อยๆแหละครับพี่น้องเห็ดไข่ก็มีเด้อครับพี่น้องฟ้าวเข้ามาเอานะครับพี่น้องเดี๋ยวว่าโพสต์ลงไปโอ้ยโพสต์ลงหว่างห้านาทีนี่คือเบิดไวแท้เพิ่นว่า เพราะว่าคนเขาเข้ามาเหมานะครับพี่น้องส่วนมาก บางคนก็เข้ามาถาม เห็นโพสต์ลงว่างหั้นว่า เบิดไวแท้เพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาบ่ทัน แม่ค้าเพิ่นก็เก็บมาบ่หลายครับพี่น้องปลูกเองหลังบ้าน เก็บมามื้อละเล็กมื้อละน้อยผักสวนครัวครับพี่น้องมื้อละห้ามื้อละสิบจิโปมแกะก็มี แกะแล้วก็มีครับพี่น้องร้อยสามสิบร้อยสี่สิบบาทนี่แหละครับพี่น้อง